วันนี้พามาเก็บสะเดาข้างรั้วนะคะ สะเดาต้นนี้นะคะเป็นต้นที่ปลูกไว้ข้างรั้วนะคะ แล้วก็เพิ่งตัดแต่งไปนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะมียอดใหม่นะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ยอดกำลังน่าทานพอดีเลยนะคะ วันนี้ก็จะเก็บไปทานเลยนะคะ สะเดาสามารถกินยอดได้นะคะ จะทานยอดหรือว่าจะทานดอกก็ได้นะคะ ตอนนี้มียอดเราก็จะเก็บยอดไปทานก่อนนะคะ เก็บอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ต่อด้วยการเก็บมะเดื่อฉิงนะคะ มะเดื่อฉิง เป็นพวงดกๆแบบนี้เลยนะคะ มะเดื่อฉิงทานกับน้ำพริกนะคะ จะทานกับน้ำพริกหรือทานกับส้มตำนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ติดลูกดกมากนะคะ มะเดื่อฉิง ลูกยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ เราก็จะเก็บแค่พอทานนะคะ ดูค่ะ มะเดื่อฉิง ติดลูกดกมากนะคะ นี่ค่ะ ออกเป็นพวงๆดกๆแบบนี้กันเลยนะคะ ติดลูกดีมากนะคะสำหรับมะเดื่อฉิง ติดลูกเยอะมากนะคะ ตามด้วยการเก็บมะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะก็กำลังติดลูกนะคะ กำลังติดลูกเล็กๆนะคะ เก็บอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ วันนี้มะเขือก็ได้สองลูกนะคะ เก็บผักชีลาวด้วยนะคะ ผักชีลาวปลูกไว้กับต้นหอมนะคะ ผักชีลาวที่ปลูกไว้ในเข่งของน้อยหน่านะคะ นี่ก็โตเก็บได้แล้วนะคะ เก็บอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ วันนี้ผักที่เก็บได้นะคะ ก็จะมีมะเขือเปราะ มะเดื่อชิง หรือว่าลูกฉิงนะคะ ไว้มิ้นท์นะคะ ผักแพรว ผักชีลาว สะเดา แล้วก็วอเตอร์เคสนะคะ เก็บแค่พอทานในแต่ละมื้อนะคะ ผักสดๆจากต้นค่ะ สวัสดีค่ะ